สมมติว่าคุณยึดติดกับแนวความเชื่อเดิมๆว่าทองจะต้องลงนะ รอบนี้ผมก็ต้องตกรถ รอบนี้ผมไม่ได้ตกรถนะ ในเมื่อ Silver Copper มาแบบนี้ทองอย่างแรกเลยก็จะลงยากละ แล้วมันก็มีโอกาสสูงที่มันจะเริ่มมีการปรับเพิ่มขึ้น เราก็ต้องกล้าเพิ่ม weight ทอง กลายเป็นว่ารอบ Silver มันเป็นคนนำ ประเด็นสำคัญที่ทำให้ Silver นำเนี่ย แต่ไอ้เรื่องหลักๆจริงๆมันคือเรื่อง supply หาย มันมีประเด็นสำคัญว่าในตลาด แอล เอ็ม อี ที่ลอนดอนมันเกิดเหตุการณ์ก็คือเขาไม่สามารถส่งมอบ Silver กันได้ มันจะรู้ไหมล่ะว่าเขาจะมากักสต็อกกันเรื่อง Silver แล้วถ้าเกิด Silver คุณขึ้นทองมีเหรอจะลง
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ
คือเอ่อทองเนี่ยผมจำได้ว่าครั้งล่าสุดคุยกับคุณกีตาร์ช่วงแบบ น่าจะสิ้นปีที่แล้วนะครับ วันนั้นเนี่ย Silver แล้วก็ทองเนี่ยโดนทุบลงมาค่อนข้างหนัก นะครับ Silver น่าจะร่วงแบบโอ้โห หลายสิบเปอร์เซ็นต์อะนะครับในวันเดียวนะบวกไปแล้วก็โดนทุบลงมานะครับ เช่นเดียวกับทองนะครับ ก็ ลงไปในระดับแบบเอ่อแปดสิบกว่าเหรียญเกือบร้อยเหรียญมั้งนะครับ วันนั้น ผมก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าเอ้ยมันดูน่ากลัวนะไออาการการทุบเนี่ยดูน่ากลัวก็จริง แต่เผอิญว่าเหตุผลในการไล่ขึ้นมารอบนี้ไล่ขึ้นมารอบนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันแบ่งเป็นรอบๆนะฮะ มันจะมีรอบที่ไล่ขึ้นมาตอนเดือนสิงหากันยาและโดนถล่มตอนเดือนตุลา อ่ะแล้วก็มาไล่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงพฤศจิธันวาจนมาถึงวันนี้ อ่ะนะครับ ตอนไล่ขึ้นมาตอนสิงหากันยาโดนถล่มตุลาเนี่ยตอนนั้นผมอธิบายว่าเป็นทองนำ silver อ่ะจำได้ไหมคุณกีตาร์เมื่อปลายปีที่แล้วเป็นทองนำ
ค่ะ
silver ซึ่ง
ค่ะ
ผมมองว่าทองไม่ดีแล้วเมื่อตอนเดือนตุลาอาการ FOMO มันเยอะมากนะครับน่าจะโดนทุบลงมาหนักแล้วน่าจะลง น่าจะลงได้เยอะ แล้วถ้าเกิดทองโดนทุบลงมา silver พึ่งซึ่งเพิ่งไล่ขึ้นมาต่ำ ซึ่งเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นมาเพิ่งเพิ่งถูกไล่ขึ้นมาอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าทองนะแต่ดูอาการแล้วเรารู้ว่าเนี่ยเรียกว่าเพิ่งเริ่มถูกไล่มันก็เลยลงลงมาด้วย แต่จะเห็นได้ว่าพอเข้าสู่ตุลาพฤศจิเนี่ย silver ไม่ลง silver ไม่ลงแล้วก็เริ่มตั้งหลักแล้วก็ไล่ขึ้นมาได้กลายเป็นว่ารอบรอบหลังเนี่ย silver มันเป็นคนนำประเด็นสำคัญที่ทำให้ silver นำเนี่ย ถ้าเราดูตามหน้าเนื้อภาพข่าวแบบฉาบฉวยก็คือ อุตสาหกรรม เอ ไอ มันบูม ต้องมีการเร่งลงทุน โดยเฉพาะด้าน Data Center และก็พลังงาน มันทำให้มีความต้องการใช้ raw material โดยเฉพาะพวก เอ่อ precious ต่างๆ เนี่ย ทองแดง นิกเกิล silver เอามาทำสายไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเริ่มเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ demand แต่เราคุยกันเมื่อปลายปลายปลายเดือนที่แล้วว่า เรื่อง demand เนี่ย มันเป็นเรื่องแบบเรื่องผิวอะแต่ไอเรื่องหลักๆจริงๆมันคือเรื่อง supply หาย มันมีประเด็นสำคัญว่าในตลาด แอล เอ็ม อี ที่ลอนดอนเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ก็คือเขาไม่สามารถส่งมอบ silver กันได้จำได้ไหมที่เราคุยกันว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้ผมว่ามันเป็นนัยสำคัญ การไม่สามารถส่งมอบ silver ได้แปลว่าทั้งๆที่ silver ในโลกนี้มัน trade กันเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่เราต้องย้ำว่าในบรรดาพวก commodity พวก agriculture พวก metal เนี่ย มันจะมีบริษัท trade แล้วคุมสต็อกโลกอ่ะ มันมีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกสองบริษัทอาจจะคุมสต็อกเกินกว่าครึ่งหนึ่งของโลกแล้วด้วยซ้ำไป หรืออาจจะสามบริษัทคุมเกินกว่าครึ่งหนึ่งของโลก มันจะเป็นอย่างนี้โดยธรรมชาตินะฮะ ฉะนั้นการที่ไม่สามารถส่งมอบ silver อย่างนี้ได้เนี่ย มันกำลังสะท้อนว่ามันมีการกักสต็อกเกิดขึ้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่การกักสต็อกเกิดขึ้นเนี่ย มันก็แปลว่ามีความต้องการต้องการไล่ราคาทำไมถึงทำแบบนี้กักสต็อกแล้วไล่ราคา แปลว่าเขารู้ว่าในอนาคตไม่รู้อนาคตของเขาเนี่ยเมื่อไหร่นะ supply อาจจะหายหรืออาจจะมี demand เพิ่มมากขึ้นจากอะไรก็แล้วแต่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตอนสมัยเอ่อก่อนปี สองพันแปด น้ำมันเนี่ยขึ้นจาก สามสิบ เป็น หกสิบ เหรียญแล้วก็ขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสังเกตนะว่าหลายร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลยนะ เหตุผลตอนนั้นก็คือน้ำมันหาย สต็อกน้ำมันโลกแม่งลด บวกกับอะไรมีการแล้วเขาก็ปล่อยข่าวนี้ออกมาว่า ปริมาณสต็อกน้ำมันสำรองเอ่อปริมาณน้ำมันสำรองในสต็อกเนี่ยหรือในใต้ดินของโลกเนี่ยใน Middle East เนี่ยมันจะมีให้ใช้ได้อยู่เพียงแค่ไม่ถึงห้าสิบปี เห็นปะมันก็จะเป็นข่าวอะไรพวกนี้ออกมาแล้วก็ดันราคาขึ้นไป แต่สุดท้ายแล้วพอข้อเท็จจริงอะไรหลายอย่างผ่านไปก็ทุบลงมา ดังนั้นเหตุการณ์นี้มันก็เลยมีความคล้าย ถ้านึกภาพนี้ไม่ออกลองนึกภาพสองปีที่แล้วก็ได้ ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ โกโก้ โกโก้เอาอยู่ดีๆ บอกว่าเม็ดโกโก้ทั่วโลกมันขาดแคลนนะราคาก็พุ่งขึ้นอ่ะแล้วก็มาให้เหตุผลว่า แล้วก็มาให้เหตุผลนะว่าเฮ้ยปริมาณโกโก้นะครับ ที่ประเทศนู้นอ่ะผมจำไม่ได้แล้วนะประเทศไหนผลิตโกโก้เยอะนะโอ้ประเทศอ๋อที่แอฟริกา ขาดแคลนอะไรก็ว่ากันไป ราคาไล่ขึ้นเลย ถ้าคุณไปดูราคาโกโก้ปัจจุบันเอามันลงกลับมาอีกแล้ว งงไหมอ่ะ <laughs> ของมาจากไหน เข้าใจความหมายนะฮะ หรือไม่ต้องโกโก้ก็เป็น coffee ก็ได้ อ่า ปีสองปีที่ผ่านมา ฉะนั้นผมว่า silver กำลังอยู่ในวัฏจักรนั้น หรือรวมไปถึง metal อื่นๆด้วย คือมันมีเหตุการณ์การกักสต็อกเกิดขึ้นและ ปั่นราคาแบบนี้คำถามคือไปได้อีกขนาดไหน ก็ถ้าดูจาก ตอนสมัย oil สมัยโกโก้ สมัย coffee มันจะขึ้นในระดับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ใน สองสาม เดือนน่ะเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะ ก็เป็นไปได้เขาอาจจะลากอะครับ คุณกีตาร์เขาจะลากกัน อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารกลางอะไรซื้อนะไม่ใช่เลยมันเป็นเรื่องสต็อกหายนะครับอืม เดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะก็จะมาบอกว่าเฮ้ยก็ไหนคุณเคยบอกว่าทองจะลงตรงนั้นตรงนี้ มันจะรู้ไหมล่ะว่าเขาจะมากักสต็อกกันเรื่อง silver แล้วถ้าเกิด silver คุณขึ้นทองมีเหรอจะลงนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นมีอคติยึดติดกับแนวความเชื่อเดิมๆว่าทองจะต้องลงนะรอบนี้ผมก็ต้องตกรถแต่ผมอธิบายนิดนึงนะครับรอบนี้ผมไม่ได้ตกรถนะ ซึ่งเอ่อผู้ที่ได้ติดตามหรือว่าที่ได้ฟังไลฟ์อะไรกับผมก็แล้วแต่เนี่ยผมกลับมาซื้อทองเนี่ยช่วงปลายเดือนพฤศจิกเพราะเราเห็นลางแล้วว่า silver กับ copper มันมา ในเมื่อ silver copper มาแบบนี้ทองอย่างแรกเลยก็จะลงยากละ ถูกป่ะแล้วมันก็มีโอกาสสูงที่มันจะเริ่มมีการปรับเพิ่มขึ้นอ่ะเราก็ต้องกล้าเพิ่ม weight ทอง นะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่คือถ้าดูฝั่งของ Silver ก่อนนะคะ สรุปแล้วพี่ปิงก็มองว่านี่ยังเป็นการกักสต็อกนะคะ ไม่มีการขาดแคลนจริงๆในอุตสาหกรรม ไม่มี demand ที่จะเข้ามาแบบเปลี่ยนเป็น structural change ว่าต้องไปทำในอุตสาหกรรม อี วี Solar หรือกระทั่งยุทโธปกรณ์อย่างที่บางคนก็คาดการณ์ค่ะพี่ปิง
ก็เรื่องของ structural change เนี่ยมักจะเป็นตอนปลายเป็นข่าวประกอบคุณกีตาร์
ค่ะ
สังเกตนะในทุกๆเรื่องเลยคุณกีตาร์ลองนึกทบทวนทุกๆเรื่องในโลกใบนี้เวลาที่มันขึ้นมามันจะมีไอเนี่ย structural change บทเอาเข้าจริงแล้วมันก็ change อะไรวะกลับมาที่เดิมอะไรเงี้ย ผมยังเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็มันก็
ค่ะ
proof แนวความเชื่อเนี้ยจากตอนที่เมื่อตอนปลายปีอย่างที่บอกตอนปลายปี silver โดนถล่มจากยอดน่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเราทำความเข้าใจของมันเนี่ยเฮ้ยมัน มันกักสต็อกแบบนี้มันจะไม่จบง่ายมันจะเอาอีกก็อย่างที่เราเห็นมันมันมันเป็นการตอกย้ำอะว่าแนวความเชื่อว่ารอบนี้มาด้วยการปั่นเนี่ย มันมีน้ำหนักมากกว่าเรื่องของ structural change อันนั้นมันเป็นเหตุผลประกอบที่พอมันขึ้นมาเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาอ้างไงเราก็เอาเรื่องนี้มาอ้างกัน อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ